สวัสดีครับ meantrosexual ครับ สวัสดีทุกคนครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมมีนจะมาพูดถึง item ของผู้ชายที่ must have นะครับผมมีติดตู้ไว้ยังไงได้ใช้ชัวร์นะครับมีคนถามผมเข้ามาว่า item ชิ้นไหนเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์อะไรชิ้นไหนที่เราควรมีติดห้องไว้หรือว่าอุปกรณ์แบบไหนที่จะทำให้ mix and match ได้ง่ายทำให้เราแต่งตัวได้ง่ายขึ้นไปไหนคิดอะไรไม่ออกเร็วๆรีบหยิบฟุบไปได้เลยหรือว่าไปไหนที่ต้องคิดอะไรเยอะๆก็เป็น basic เป็นพื้นฐานที่ดีของการแต่งตัวได้โอเควันนี้ผมก็เตรียมมาให้ดูคร่าวๆว่าจะมีแบบไหนประมาณไหนบ้างนะครับเริ่มอย่างแรกนะครับก็คือภาพรวมก่อนว่า item เหล่านี้ควรเป็นไงภาพรวมของมันก็คือ item เหล่านี้เนี่ยควรเป็น item ที่ใส่ได้บ่อยแล้วก็ดูไม่ซ้ำสามารถที่จะหยิบขึ้นมาแต่งตัวได้ง่ายใส่แล้วคนแบบไม่ใช่จำได้เลยบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นเสื้อลายชัดๆหรือว่าหัวเข็มขัดที่มีโลโก้มีรูปแบบที่มันค่อนข้าง unique หรือค่อนข้างที่จะเด่นและจำได้เลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ item must have ที่ควรมีติดตู้ไว้ตลอดไปเพราะว่าพอใส่แล้วคนก็อาจจะจำได้โอเคอย่างแรกเริ่มจากเสื้อก่อนอย่างที่ตัวนี้ผมใส่อยู่ก็ใช่นะก็คือเราก็เน้นใช้สี plain อ่ะผู้ชายให้ผมแนะนำเลยนะก็คือสีกรมท่าหรือสีน้ำเงินนะครับผมสีน่าจะช่วยให้ขับผิวด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูแบบว่าขาวไปหรือดำไปบางคนอาจจะไม่ชอบใส่สีขาวสีดำมันจะใส่ไม่ได้บ่อยทุกงานขนาดนั้นสีดำพกไว้ก็ได้ครับผมสีขาวควรมีติดอันนี้เป็นสีพื้นฐาน basic อยู่แล้วแนะนำนะผู้ชายควรใส่สีแนว earth tone ควรมีติดตู้ไว้นะครับยังไงใส่โอกาสรอดสูงมากอย่างเช่นอ่ะผมหยิบมาให้ดูเสื้อเชิ้ตนะฮะ อ่ะเนี่ยอันนี้คือสีแนว earth tone นะฮะอาจจะมีคอจีนติดไว้สักตัวหนึ่งแบบนี้เวลาใส่เนี่ยคอจีนเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งครั้งที่เป็นทางการหรือว่าจะแบบไม่เป็นทางการก็สามารถเอามาสวมได้เหมือนกันนะฮะคอจีนใส่ปกติตัวเดียวเนี่ยก็ดูดีนะหรือว่าจะสมมติใส่สองตัวก็ได้ผมว่าเสื้อคอจีนเนี่ยแต่งได้หลายอย่างจะทับในปล่อยออกพับแขนไม่พับแขนหรือใส่แค่ตัวเดียวก็ได้เสื้อเชิ้ตนะฮะสีขาวสีดำสี earth tone มีติดตัวไว้ได้ใช้ชัวร์ต่อไปครับเป็นเสื้อยืดเสื้อยืดเนี่ยผมแนะนำเลยว่ายังไงก็ต้องมีก็คือเสื้อยืดที่แบบเป็น plain แบบนี้เป็น plain ก็คือเป็นแบบเสื้อยืดเปล่าไม่มีลายแบบนี้นะสีขาวสีดำพกไว้จริงๆติดตู้ไว้เชื่อผมยังไงก็ต้องมีโอกาสได้ใช้ไม่รู้จะแต่งอะไรหยิบเสื้อยืดขาวตัวเดียวอย่างเงี้ยมาใส่คู่กับกางเกงยีนสามารถใส่ได้กับกางเกงทุกแบบส่วนสีดำเนี่ยก็สามารถ mix and match ได้ดีเหมือนกันหรือว่าหลายคนที่แบบอาจเป็นห่วงเรื่องรูปร่างอาจจะแบบท้วมหน่อยหรือว่าหุ่นแบบรู้สึกว่าเราแบบหุ่นไม่ค่อยดีหุ่นหนาอะไรเงี้ยการที่แบบเราใส่สีดำมันจะช่วยทำให้พรางอำพรางรูปร่างของเรานะครับจะทำให้เราดู smart ขึ้นด้วยเสื้ออีกหนึ่งแบบนะครับผมที่ควรพกไว้ควรมีติดตู้เอาไว้ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตจะเป็นแจ็คเก็ตผ้าแบบนี้นะครับอันตัวนี้อาจจะหนาไปสักนิดนึงแต่ว่าแล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะอุ้ยหนาไปเอาบางกว่านี้หน่อยแต่ว่าคำแนะนำก็คือแจ็คเก็ตควรจะมี ทรงควรจะอยู่ทรงนะครับ ก็คือเนี่ยจับดูแล้วแบบว่าอ่ะเป็นทรงแบบเนี้ยเทียบกับเสื้อเชิ้ต อันนี้คือเสื้อเชิ้ตนะครับผมทั่วไปส่วนนี้คือเป็นรูปแบบของแจ็คเก็ตที่จะมาสวมคลุม แต่เดี๋ยวผมลองแต่งให้ดูว่าความต่างระหว่างแจ็คเก็ตกับเสื้อเชิ้ตเนี่ยถ้าใส่แล้วมันจะดูออกยังไงทำไมเอ๊ะทำไมมีแจ็คเก็ตแล้วต้องมีเสื้อเชิ้ตอีกดูคล้ายกันอย่างนี้ นี่นะครับเสื้อเชิ้ตพอใส่มาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าคือเสื้อเชิ้ตจะมีลักษณะที่เป็นผ้าที่ค่อนข้างพลิ้วไปตามตัวมากกว่า จะไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่ ทรงมันจะเป็นห้อยๆหน่อยย้อยๆ loose ๆหน่อยนะผ้าจะเห็นว่ามีความพลิ้วอยู่ สมมติมาเทียบกับแจ็คเก็ตนะ คืออย่างแรกเลย mood ของเราจะรู้สึกว่ามันคือเสื้อคลุม มันจะอยู่เป็นทรงแบบนี้นะครับผมทำให้อะไรทำให้เวลาเราใส่แจ็คเก็ตเนี่ยเราจะดูจริงจังมากขึ้นเนี่ยเนี่ยอันนี้พอเราใส่อย่างเงี้ยก็จะดูดูแน่นขึ้นดูหนักขึ้นสำหรับแฟชั่น look นะครับผมอืมฉะนั้นควรมีแจ็คเก็ตที่อยู่ทรงแบบนี้ติดไว้ด้วย item ชิ้นต่อไปก็คือสูทครับผมสูทสีดำเนี่ยควรมีติดไว้เลยนะครับผมอ่ะอาจจะได้ใช้บ่อยได้ใช้ไม่บ่อยอะไรก็แล้วแต่ สมมุติจะเลือกซื้อสูทสักตัวหนึ่งเป็นตัวแรกตัวแรกในชีวิตหรือว่าสูทที่ควรมีติดตู้ไว้ สีดำเชื่อผมสีดำดีดีที่สุดครับผมอ่ะให้ให้เลือกสอง choice แล้วกันสีดำกับสีกรมท่าซึ่งถ้าผมเป็นผมผมเชียร์สีดำเพราะว่าอะไรเพราะสีดำมันใส่ได้กับทุกลุคแล้วก็ไปได้กับทุกงาน วิธีการใส่สูทที่ถูกต้องนะครับสมมติใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้เสื้อเชิ้ตเสื้อแขนยาวอะไรก็แล้วแต่เอามือจับไว้อย่างนี้ครับปึ๊บเอามือจับไว้อย่างนี้ฮะสูทอย่างนี้นะครับผมใส่เข้าไปนิดเดียวนะฮะแล้วก็อ้อมไปข้างหนึ่งครับผมใส่เข้าไปนิดเดียวเหมือนกันอย่างนี้ฮะแล้ว ไว้ข้างหลังแบบนี้แล้วดึงขึ้นมาพร้อมกัน นี่ครับผมวิธีการใส่สูทที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้ ไม่เกิดโอกาสในการฉีกขาดใส่เทียข้างใส่ยากดูไม่ดีด้วยนะใส่แบบนี้ดีกว่า แล้วก็อย่าลืมนะถ้าสูทติดกระดุมเม็ดบนไว้เสมอนะฮะโอเคอย่างต่อไปนะครับผมก็คือมีสูทแล้วใส่กับอะไรได้บ้าง แล้วก็จะขอเข้าเรื่องกางเกงแล้วกันว่ากางเกงอะไรที่ควรมี สูทดำเนี่ยข้อดีอีกข้อหนึ่งเลยนะ ที่ผมรู้สึกว่าสูทสีกรมท่าหรือสูทสีอื่นเนี่ยจะใช้ไม่ได้ หรือว่าจะแต่งออกมาแล้วดูไม่ดีเท่าคือการใส่สูทกับกางเกงยีนเนี่ยผมใส่ตอนนี้ผมใส่กางเกงยีนอยู่นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าสูทดำสามารถใส่กับกางเกงยีนได้แน่นอนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อดีกว่าจะได้ดูชัดๆตร้านกลับมาแล้วโอเค ตอนนี้ผมใส่เสื้อยืดสีขาวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลองสูทสีดำกับกางเกงยีนให้ดูซึ่งเป็นลุคที่เรารู้สึกว่าง่ายแต่ดูดีเนี่ยฮะแค่นี้เราก็สามารถทำให้สูทมันดูเป็นลุคที่สามารถใส่ทั้งเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ได้หรือแบบบางทีงานอะไรที่ดูชิลๆหน่อยแต่ว่าต้องพบเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะก็ทำให้เราดูจริงจังมากขึ้นหรือนอกจากยีนที่เป็นสียีนแล้วนะฮะยีนอีกสีหนึ่งที่อยากให้มีติดตู้ไว้ก็คือยีนสีดำคืออ่ะอย่างเช่นลุคที่ผมใส่สูทแบบนี้เนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ยรู้สึกว่าใส่สูทกับกางเกงยีนดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึกรู้สึกเองว่าแต่งแบบนี้เราไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู เพราะเป็นลุคนี้เนี่ยจะดูแบบเกือบเกือบทางการขึ้นมาหน่อย ถ้าอยากได้ทางการจ๋าเนี่ยไม่ควรใส่เป็นกางเกงยีนสีดำแต่ก็ควรมีติดตู้ไว้ครับ แล้วก็ยีนสีดำเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสามารถแต่งกันได้ทุกลุคจริงเสื้อยืดขาวเสื้อยืดดำหรือว่าเสื้อลายหนักๆแฟชั่นจัดๆเสื้อที่แบบ oversize เสื้อที่มีลายเยอะๆสี จี๊ดๆเนี่ย กางเกงสีดำเอาอยู่แน่นอน ชิ้นต่อไปครับผมนอกจากกางเกงสีดำแล้วที่เป็นแบบยีนแล้วนะฮะอีกแบบหนึ่งที่ควรมีติดตัวไว้ก็คือกางเกงสแล็กครับผมสมมุติว่าต้องเลือกระหว่างกางเกงสแล็กกับกางเกงยีนดำนะฮะถ้าจะมีโอกาสเลือกแค่ตัวเดียวสแล็กนะครับผมสแล็กทั้งหมดมีค่าเท่ากับกางเกงยีนดำเลยหมายถึงว่าวิธีการแต่งตัวทั้งหมดนะฮะถ้าคุณไม่มีกางเกงยีนดำคุณใส่สแล็กแทนได้เลย จะดูทางการกว่าหน่อย จะดูไม่บุกน้ำลุยไฟกว่าเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถแทนกันได้หมด เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตลายจัดๆ สีเข้มๆ แปลกๆ ที่เรารู้สึก handle ไม่อยู่เนี่ย คุณลองเอามาคู่กับตัวนี้ไว้นะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับสำหรับกางเกงอีกตัวหนึ่งครับที่ผมแนะนำให้มีติดตู้ไว้ก็คือ นี่กางเกงวอร์มครับในหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะมีโอกาสได้ไปออกกำลังกาย ได้ไปวิ่ง ไปเล่นฟิตเนสไปไหนไม่รู้แหละ ที่เรารู้สึกว่ากางเกงเหล่านั้นที่ผมพูดมามันรู้สึกไม่ practical หรือว่ารู้สึกใช้ชีวิตยากไปขยับขยายยากอะไรเงี้ยฮะคำแนะนำก็คือนี่พกกางเกงวอร์มไว้นะมีติดตัวไว้หนึ่งตัว สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยหรือว่าวันไหนนะครับผมที่แบบอยากจะแต่งลุค street ก็หยิบกางเกงวอร์มขึ้นมาใส่กับเสื้อยืดขาวกับเสื้อยืดดำใส่กับอะไรก็ได้ครับผมเออเราก็จะได้ลุค street สบายๆ item อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ควรมีก็คือเข็มขัดนะครับซึ่งเข็มขัดแบบไหนที่ must have นะครับก็คือผมว่าควรเป็น basic เลยคือเข็มขัดสีดำไว้ก่อน แต่งได้กับทุกลุคจริงๆสีดำสีน้ำตาลอะสมมติมีโอกาสเลือกได้สองเส้นก็เอาดำกับน้ำตาลเป็นหลักนะฮะส่วนหัวเข็มขัดเนี่ยผมแนะนำว่าควรเป็นสีเงินไว้ก่อนนะฮะสีเงินไม่มีลายแบบนี้จะเป็น basic มากอันนี้เนี่ยอันนี้ของ Burberry นะ อันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นเข็มขัดลายๆ ซึ่งเอาจริงผมไม่แนะนำเท่าไหร่เลยกับการใช้เข็มขัดลายๆ แต่ว่าเข็มขัดเส้นนี้มันเป็นข้อดีก็คือมันสามารถหมุนหัว แบบเนี้ยปึ๊บหมุนออกมาแล้วปึ๊บอย่างเงี้ยได้ เปลี่ยนเป็นแบบลายๆแบบเนี้ย อืม ซึ่งก็ดีนะ ข้อดีก็คือใส่ได้สองแบบ แต่ลายๆแทบไม่ได้ใช้เลยโอกาสน้อยมาก มันต้องแต่งตัวประมาณนึงเลยถึงจะใช้ลายๆได้ ฉะนั้นแนะนำว่าเอาเรียบๆเป็น plain ไว้ดีกว่านะครับ เสื้อไปแล้วเข็มขัดไปแล้วกางเกงไปแล้วต่อไปดูรองเท้ากันดีกว่าครับสำหรับรองเท้านะฮะที่จำเป็นต้องมีติดไว้นะครับผมก็คืออันนี้ผมแนะนำเลยก็คือรองเท้าผ้าใบทรงธรรมดา สีขาว ทรงที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามัน basic ที่สุดทรง basic อย่างเช่นนะฮะ Adidas Stan Smith เป็นต้น อะไรพวกนี้เนี่ยสีขาวจะ match ได้กับทุกลุคจริง ๆ อันนี้อาจจะมีสีเขียวมาหน่อยนึงนะฮะผมว่าเน้นคู่ที่มีสีน้อยที่สุดมีติดตู้ไว้ก่อนเลย จริง ๆ มันควรจะมีสีดำด้วยนะ มีสีขาวแล้วควรมีสีดำแต่ว่าวันนี้ผมลืมหยิบมา สีดำแบบไหนก็คือผมว่าต้องเป็นสีดำที่เป็นเออคู่นี้ไม่ได้ใส่เลยอะอันนี้ผมหยิบ Converse มา อันนี้เป็นทรงข้อสูงนะครับ คนถามว่าถ้าสมมติจะเลือกรองเท้าคู่แรกระหว่าง Converse ข้อสั้นกับข้อสูงเลือกอะไรดี ผมแนะนำให้เลือกข้อสูงนะ อันนี้ส่วนตัวผมเองนะ คือ Converse ข้อสูงเป็นอะไรที่ค่อนข้าง unique แล้วก็คนเห็นแล้วรู้จักเลย match กับทุกลุคง่าย และดูมีสไตล์มากกว่าที่เป็นข้อสั้น คือพอมันเป็นทรง low เนี่ยมันก็โอกาสเละง่าย พังง่ายกว่า ใส่แล้วมันก็อาจจะดูย้วยย้ยย่นย่นไปกับเท้านะครับผม ถ้าสมมติจะใส่เนี่ยทรง low เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นผ้าใบแบบ Onitsuka Tiger Asics หรือว่า Adidas Stan Smith หรือว่าถ้าใครมีเงินมีตังค์ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็น Alexander McQueen ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะ โอ้ Common Project Common Project ผมชอบมาก Common Project นะฮะผมดูดีมากเลย แต่ว่าอาจจะแพงขึ้นมาสักหน่อย แต่ว่าแล้วแต่เลือกดีกว่าเรื่องแบรนด์ต่างๆ แล้วแต่ชอบนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นรองเท้าหนัง นี่สำหรับผมรองเท้าหนัง ถ้าสมมติให้เลือก basic ที่สุดนะ ไม่ใช่คู่นี้ ซึ่งถ้าจะให้ basic ที่สุด ผมแนะนำอีกก็เหมือนเดิมก็คือสีดำนะครับ แต่งกับทุกลุคได้มากกว่าสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ สีดำและใช้แบบผูกเชือกดีกว่า แบบผูกเชือกจะดูทางการกว่า ไปได้หลายลุคกว่า ควรมีติดไว้นะครับรองเท้าหนังแบบนี้นะครับ ได้ใช้แน่นอน อันสุดท้ายครับ อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่itemmusthave ของคนทุกคน แต่ว่าศิลปินทุกคนที่ผมรู้จักมาจะต้องมีนะฮะ <laughs> รองเท้าบูททรงเชลซี อย่างแรกเลยรองเท้าบูทเนี่ยใส่ได้กับทุกชุด แต่งแล้วจะดูsmart ขึ้น ดูสูงดูโปร่งขึ้นนะฮะดูดูดีอะดูดีดูดีเลยนะสำหรับรองเท้าบูทแบบนี้นะครับผมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ โอเคสำหรับต่อไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยทั้งตัวก็ครบแล้วต่อไปผมเรียกว่าเป็น accessory ดีกว่า accessory อะไรที่มีติดไว้ยังไงก็รอดแน่นอนครับผมอย่างแรกผมใส่อยู่เลยก็คือนาฬิกา อันนี้ผมขอให้สำหรับคนที่อ่าเด็กถ้าน้องๆเด็กนักเรียนอยู่อยู่หรือว่าแบบยังแบบยังไม่เข้าวัยทำงานเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าสำหรับใครที่เป็น first jobber ขึ้นไปหรือเรียนจบแล้วหรือต้องทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยควรมีนาฬิกาติดตัวไว้ครับโอเคนาฬิกาก็ถือว่าเป็นแฟชั่นอีกชิ้นหนึ่งที่ใส่กับสูทได้ใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วมันจะดูดีขึ้นแน่นอนอันนี้เชื่อผม ต่อไปเป็นกระเป๋าบ้างดีกว่ากระเป๋าแบบไหนที่เป็น basic มากๆ ควรมีติดตู้ไว้นะฮะ ก็คือเรียกว่าเป็นกระเป๋าทรง messenger bag ผมเรียกแบบนี้นะฮะ มันอาจจะมีชื่ออื่นก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกระเป๋า messenger เวลาเราพกเก็บกระเป๋าเนี่ยผมชอบยัดกระดาษไว้ฮะให้กระเป๋าไม่เสียทรงโดยเฉพาะกระเป๋าหนังมีติดไว้ยังไงได้ใช้ชัวร์ฮะลุคทางการไม่ทางการหรือว่าแบบฮิปสเตอร์ยุคแบบหนุ่มสาวมูจิ ยุคเซนอะไรอย่างเงี้ยยุคเออเรียบๆกระเป๋าแบบนี้ใช้ได้ตลอดแล้วก็เด็กใช้ได้ นักเรียนใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้วัยรุ่นใช้ได้วัยทำงานก็ใช้ได้ มีไว้ใบหนึ่งนะครับผมผมว่าใช้ได้ตลอดจริง ๆ ต่อไป accessory อีกประเภทหนึ่งที่ควรมีติดไว้ก็คือหมวกครับหมวกเนี่ยก็จะมีหลายทรงมากนะฮะแต่ว่าผมแนะนำก็คือเป็นหมวกหมวกแบบ cap สีขาวกับสีดำมีติดไว้เถอะยังไงได้ใช้ชัวร์มันไปได้แทบจะทุกลุคเลยนะครับฉะนั้นสองหมวกเนี้ยติดไว้ ส่วนใครอยากจะมีทรงอื่นๆ เพิ่มมามี beanie มี Bucket hat อะไรเพิ่มมาก็ได้ แต่ว่าคำแนะนำก็คือ ผมมีติดรถไว้ตลอดนะฮะสีขาวสีดำอะไรแบบเนี้ยอ๋อเกือบครบแล้วลืมลืมลืม item ชิ้นสุดท้ายที่แนะนำว่าควรมีติดตู้ไว้ก็คือ นี่ครับ item ชิ้นสุดท้าย ถือว่าเป็นการรบกวนขอรบกวนทุกคนนะฮะที่ดูคลิปนี้ผู้หญิงผู้ชายนะฮะเชื่อผมว่าติดไว้โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะฮะคุณผู้หญิงไปบอกแฟนเลยนะฮะว่าควรมีถุงเท้าสีดำ แบบยาวติดไว้ อันนี้คือสิ่งที่ผมรับรู้มา มันเป็นปัญหาผมมากนะฮะ คือในชุดทุกชุดเนี่ยเวลาเราใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ทางการก็ตามนะฮะสามารถใส่กับถุงเท้าสีดำได้แทบทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเราแต่งตัวทางการเนี่ยหรือการใส่กางเกงสแล็กหรือว่าใส่กางเกงอะไรก็ตามนะฮะกับรองเท้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันจะมีโอกาสเห็นช่องว่างระหว่างกางเกงกับรองเท้าได้นะฮะซึ่งไอช่องว่างตรงนี้เนี่ยสีถุงเท้าจึงสำคัญมากคำแนะนำที่ง่ายสุดก็คือใส่สีดำเพื่อ save ช่องว่างระหว่างตรงนั้น โอเคฮะ นี่ก็คือ item must have มีติดตู้ไว้ได้ใช้งานแน่นอนนะฮะ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะฮะผม ใครมีอะไรจะเสนอแนะเพิ่มเติมหรือพูดคุยกันก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมไล่อ่านอยู่ทุกอันเลยนะฮะอ่านอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆหรือว่าใครอยากให้คลิปหน้าเรามีนพูดเรื่องอะไรทำอะไรหรือแต่งตัวแบบไหน อยากเห็นไลฟ์สไตล์มีนแบบไหน ส่งเข้ามาได้นะครับผมไม่ได้ทำแค่แต่งตัวนะ เราทำเรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมไลฟ์สไตล์ผู้ชายนะอยากให้ทุกคนดูดีครับผมก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมขอจบด้วยคำคมแบบเท่ๆแล้วกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูดี และการดูดีเริ่มต้นที่ตัวคุณเองครับ เจอกันครับอยากให้ทุกคนมั่นใจและ เชื่อว่าตัวเองดูดีครับ
ดูมีนจบแล้วฝาก subscribe ด้วยนะครับ